ไหนร้องยังลูก ร้องยังไงครับ ไม่เพราะอย่างนี้ครับ อ่ะร้องเร็ว อ่ะ หมาม่าปิดแล้วนะ How do you do? Baby finger where are you? อ่ะหมาม่าปิดแล้วนะ
Ba ba.
อ่ะ
Huh?
เอาใหม่อีกรอบไหม
Yeah.
เอาใหม่ไหม เอาใหม่ไหมครับ เอาใหม่แล้วร้องด้วยนะ เอาดูอันไหนอ่ะ อ่ะอันนี้อีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ อ่ะร้องเร็ว Where are you? ร้องยังไงอ่ะร้องให้หม่าม้าฟังหน่อย อันไหนครับ รถอ่ะรถรถอืม